สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่MasengChannel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะทำคลิปโดยการไปทำวัตรเย็นไปสวดมนต์ที่วัดสุทัศน์เทพวรารามเนาะเขาบอกว่าจะมีการสวดมนต์ทำวัตรเย็นทุกวัน 6 โมงจนถึง 2 ทุ่ม เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง ไม่เคยทำหมายถึงว่าไม่เคยไปสวดมนต์ที่วัดสุทัศน์ วันนี้จะพาทุกคนไปดูกันเลย ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าเวลามันยังเหลือเราก็หิวมาก เพราะว่ากินข้าวเที่ยงไปนิดเดียวก็เลยมาแวะตรงคลองนะซื้อก๋วยเตี๋ยวกินเนาะก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ไปอิ่มแล้วจ่ายเงิน รีบไปก่อน เท่าไหร่ครับ40 บาท ขอบคุณครับ โอเคตอนนี้เราก็เดินมาถึงวัดแล้วนะแป๊บเดียวมากจากสถานีสามยอดอะเดินประมาณ5 นาทีไม่ถึงด้วยซ้ำ นี่ วัดสุทัศน์แต่ว่าตรงนี้ไม่รู้เข้าได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปเข้าข้างหน้าแล้วกัน ตอนนี้เราก็เดินมาถึง หน้าวัดแล้วเนาะ หน้าวัดก็จะมีเสาชิงช้าเขาบอกว่าสมัยก่อนนะเรียกว่าวัดพระใหญ่วัดพระโตหรือวัดเสาชิงช้าก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นวัดสุทัศน์เทพวรารามเนาะ นี่ท้องฟ้าด้านหลังเป็นวานิลาสกายเลยนะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราอยู่ภายในวัดแล้วแต่เมื่อกี้คุยกับคุณพี่ขายพวงมาลัยเขาบอกว่า 6:30 ไม่ใช่6 โมง 6:30 ก็คือพระเริ่มขึ้นเทศเนาะแล้วก็ทุ่มหนึ่งก็จะเริ่มสวด ทำไมถึงเป็นวัดนี้ <laughs> เพราะว่าจริงๆอ่ะไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าวัดปากน้ำที่อยู่ใกล้คอนโดอ่ะมีแต่พระสวดแล้วก็ชีสวดไม่ได้เป็นแบบฆราวาสเข้าไปสวดด้วยแล้วเผอิญมาเจอวัดนี้วัดสุทัศน์เขาบอกว่าเหมือนเปิดให้คนเข้าไปสวดมนต์ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเลือกที่จะมาวัดนี้ เนาะ สวัสดีทุกคนระหว่างรอให้ถึง 6:30 เนาะก็จะมาบอกเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆว่าความสำคัญของวัดสุทัศน์เทพวรารามก็คือเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 8 สังเกต ได้ง่ายๆนะเข้ามาทางหน้าวัดขวามือจะเห็นพระบรมรูปรัชกาลที่ 8 อยู่ และความสำคัญใหญ่ๆเลยก็คือ ที่นี่วัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นหนึ่งในพระอารามหลวงชั้นเอกพิเศษเนาะ ของประเทศไทย ทั้งประเทศไทยเนี่ยจะมี 6 ที่ 4 ที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็อีก 2 ที่อยู่ที่ต่างจังหวัดมาเดี๋ยวเรามาไล่ให้ฟังหาที่นั่งก่อน ใช้ความรู้ที่เรียนมาหน่อยเนาะโชว์ skill หน่อย ก็คือที่แรกก็จะเป็นวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพนี่เองอยู่ตรงพระบรมมหาราชวังที่ 2 จะเป็นวัดอรุณราชวรารามเนาะราชวรมหาวิหารอยู่ตรงฝั่งธนวัดอรุณที่ 3 ก็คือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ตรงมท.สนามหลวงอะศิลปากรอะไรนะ ที่ 4 ก็จะเป็น นี่เองวัดสุทัศน์เทพวรารามเนาะโอเค1 ถึง 4อยู่ในกรุงเทพอีก2ที่ต่างจังหวัดมีที่ไหนบ้างที่1ก็คือ วัดพระพุทธบาทอยู่ที่สระบุรี อีกที่หนึ่งที่สุดท้ายก็คือ วัด พระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารหรือ องค์พระนั่นเองจังหวัดนครปฐมนี่เป็นไงล่ะความสัมพันธ์นะ สวยไหม ไปละเดี๋ยว 6:30เราต้องไปนั่ง standby ก่อน เดี๋ยวพาไปดูแอปถ่ายให้ เธอน่าจะถ่ายได้ไม่เยอะเพราะว่ากลัวมันรบกวนสายตาคนอื่นก็ถ่ายประมาณนี้แล้วกัน ก็มี จำนวนหนึ่งเลยที่มาทำวัดเย็นเนาะ เดี๋ยวรอพระขึ้นเทศน์แล้วก็ สวดมนต์แล้วก็มาเจอกันโอเค โทษนะครับ เสร็จแล้วเธอชั่วโมงหนึ่ง อบ หารองเท้า วันนี้ทำวัดเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะออกจากวัดกันเนาะ คือคนเยอะมากประมาณเกือบ100คนอะในวัดอะแล้วคือนั่งติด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 กันเลย คือตารางเวลาจะเป็นอย่างนี้ถ้าใครที่จะอยากมาทำวัด เย็นที่วัดสุทัศน์คือ 6:30 จนถึง 1 ทุ่มจะมีพระสงฆ์มาแสดงพระธรรมมาเทศนาเหมือนบรรยายธรรมก็จะมีการทำวัดเย็นสวดมนต์ ก็ยังไงก็เจอกันนะถ้าจะมา วัดสุทัศน์เทพวรารามบายบายเจอกันจ้า กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว